เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เด นะครับ หนึ่ง ยู แซด นะ หกร้อยหกสิบ เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ สี่ บล็อกประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ขนาดของรถนะ ถ้าไซส์ซีดานมาตรฐานทั่วไปก็ หนึ่ง เจ เครื่อง สองพันห้าร้อย นะสำหรับเครื่อง สองพันห้าร้อย นะก็ซีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะ ถ้าเป็น อาร์ บี เด ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ก็ไซส์มาตรฐานทั่วไปที่เขา นิยมใช้กันนะ เพราะถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับ แต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับ ในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่ สามสี่ บล็อกนะ หนึ่ง เจ สอง เจ อาร์ บี เด นะครับ หนึ่ง ยู